สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับเมื่อวานนี้การประชุมของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะพิจารณาถึงกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นสมาชิกพรรคก็มีความเห็นแตกกันเป็นหลายกลุ่มทีเดียวนะครับสามารถที่จะสรุปได้เป็น3กลุ่มใหญ่ด้วยกันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคณะรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่เห็นว่าควรจะมีการทำประชามติก่อนที่จะลงมติในวาระ3นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เห็นด้วยกับแนวคิดของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีที่เห็นว่าควรจะแก้เป็นรายมาตรานะครับซึ่งมีทั้งสิ้น 81 มาตรา และก็กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มของนปชนะครับที่เห็นว่าควรที่จะเดินหน้าลงมติในวาระ 3 ไปเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ให้ทั้ง 3 กลุ่มนั้นไปศึกษาข้อดีข้อเสียและก็เสนอไปยังคณะทำงานที่ดูแลเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐมนตรีได้มีการตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าจากประเมินสถานการณ์นะครับมีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลอาจจะเดินหน้าในการที่จะทำประชามติไปก่อนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีการวิเคราะห์กันเหมือนกันว่าถ้าเกิดจะต้องทำประชามตินั้นโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาก็มีมากเหมือนกันนะครับและที่สำคัญถ้าประชามติไม่ผ่านรัฐบาลเพื่อไทยก็ขาดความชอบธรรมในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้ารัฐบาลเดินหน้าทำประชามติผลดีผลเสียจะเป็นอย่างไรนะครับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ แขกรับเชิญในรายการฟันธงคืนนี้มาฟังการวิเคราะห์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับการทำประชามติถ้าจะต้องทำนั้นจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับจากท่านวราเทพรัตนากรนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ยินดีเลยครับ
ครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับประเด็นที่เราตั้งไว้ก็คือถ้ารัฐบาลเลือกที่จะทำประชามติท่านผู้ชมคิดอย่างไรนะครับจะทำประชามติหรือว่าแก้เป็นรายมาตรารัฐบาลนั้นควรจะเลือกอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเสนอความคิดเห็นได้นะครับผ่านที่ 022754225 นะครับ 022754225 คืนนี้ไม่มี SMS นะครับท่านตรีครับความมั่นใจของรัฐบาลถ้าหากจะต้องเดินหน้าเพื่อทำประชามติซึ่งดูเหมือนว่าแนวโน้มจะเป็นไปในลักษณะนั้นเนี่ยความมั่นใจประเมินยังไงว่าทำแล้วจะผ่าน
ก็คงต้องบอกว่าวันนี้เราคงจะเหมือนกับการเดินไปสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ก็คงจะต้องมั่นใจว่าเมื่อเลือกที่จะเดินไปสู่การเลือกตั้งเราก็ต้องหวังผล
ต้องทำให้ได้
ชัยชนะ การทำประชามติก็เช่นเดียวกันถ้าหากจะต้องมี การดำเนินการ นะครับผมก็คิดว่าเป้าหมายก็คือว่าก็คงจะต้องผ่านแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนผู้มาออกเสียงประชามติ
ครับ
นะครับแต่วันนี้เร็วไปสักนิดหนึ่งที่จะบอกว่าเราไปกังวลว่าจะไม่ผ่านหรือผ่านเพราะวันนี้อยู่ในกระบวนการในการศึกษาให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน
ครับ ครับ
ว่าหากเดินหน้าทำประชามติแล้วทุกขั้นตอนมันจะไม่มีปัญหาอุปสรรค
ครับ
คำว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคก็เนื่องจากว่า <coughs> ประธานโทษครับ การทำประชามติเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนักในประเทศเรา
ใช่เรายังไม่คุ้นเคย ที่จะต้องทำใช่ไหม
ก็มีครั้งล่าสุดก็ปี 2550ที่เราทำ
ครับ ใช่ฮะ
ประชามติเพื่อ แก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ใช้รัฐธรรมนูญ
ครับ
50 มาแต่ตอนนั้นมันเป็นบรรยากาศของการที่ทุกคนอยากได้รัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วก็
รับไปก่อน
ไม่มีผลในเรื่องคะแนนเสียง
ครับ
คือใครมาลงคะแนนเท่าไหร่ถือว่าคนมาลงข้างมากชนะก็คือชนะ
ครับ
นะครับแต่วันนี้มันมีปัญหาหลายเรื่องที่เกิดขึ้นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายปัญหาในเรื่องสถานการณ์ความเห็นที่แตกต่าง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาโดยรอบคอบเสียก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราจะเดินหน้าประชามติ
ครับครับนักกฎหมายเองหรือแม้แต่ผู้มีประสบการณ์ทางด้านการเมืองที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเองก็กังวลเรื่องของการทำประชามติว่าสุดท้ายแล้วจะมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับและเป็นแผนของฝ่ายคัดค้านที่จะทำให้เสียงส่วนน้อยที่คัดค้านการทำการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นฝ่ายชนะไปอันนี้ทุกๆข้อกังวลของสมาชิกในพรรคเพื่อไทยถูกนำมาพิจารณากันอย่างไรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคณะทำงานของท่านเอง
จะแยกกันอย่างนี้นะครับคือคณะทำงานเนี่ยนะครับเราได้รับมอบหมายอย่างเป็นทางการโดย คณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นแล้วก็จะดูในเรื่องของแง่ของหลักการที่กฎหมายและก็แนวทางปฏิบัติ
ครับ ครับ
ส่วนในแง่ของ ข้อคิดความเห็นทางการเมืองผลกระทบทางการเมืองเนี่ยนะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือทางพรรคจะเป็นผู้วิเคราะห์เสียมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามก็คงหนีไม่พ้นเพราะว่าเราอยู่ในรัฐบาลแล้วก็มาจากสายการเมืองแต่ว่าอยากจะเดินหน้าในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของการทำข้อมูลมาเป็นหลักเสียก่อน
ครับ ครับ
มิฉะนั้นแล้วเราจะไม่นิ่งเลยผมคิดว่าถ้าหากคณะทำงานเราไปมัวคิดถึงในเรื่องของเสียงจะไม่ผ่านบ้างปัญหาที่จะเกิดขึ้นจาก
ครับ
คนที่จะต่อต้านบ้างเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้งานเนี่ยไม่เดินหน้า ภารกิจตอนนี้ก็คือว่าต้องทำให้เกิดความกระจ่างความชัดเจนในแง่ของข้อกฎหมายและก็ในแง่ของแนวปฏิบัติ
ครับ
ว่าเมื่อประกาศออกมาแล้วเนี่ยทุกฝ่ายยอมรับ
ครับ
ประกาศในเรื่องของการที่จะให้ประชาชนไปลงประชามติประชาชนยอมรับที่จะให้การ สนับสนุนในการดำเนินการหรือว่าไม่มีข้อโต้แย้งในแง่มุมของกฎหมาย
ครับ
นะครับ
ครับในครม.เองก่อนที่จะมีน้ำหนักไปเรื่องของการที่จะทำประชามติก่อนเนี่ยนะครับมีการ พูดถึงข้อดีข้อเสียมีการวิเคราะห์กันมาก่อนแล้วอย่างว่าโอกาสที่จะกระทบกระเทือนต่อรัฐบาลถ้าจะต้องเดินหน้าประชามตินี้มันจะมีมติไหนมีมิติไหนอย่างไรบ้างได้คุยกันในข้อกังวลนี้อย่างไรฮะ
คืออยากจะเรียนคุณจอมลำดับความอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
มีมาจากพื้นฐานที่เรามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 50 เนี่ยนะครับมาในสถานการณ์ที่หลังเกิดการรัฐประหาร
ใช่ครับ
ประชาชนก็ทราบกันดีอยู่ว่าในเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่มาจากประชาชนที่เป็นผู้เริ่มกระบวนการตั้งแต่ต้น
ครับ
นะครับแล้วก็การหาเสียงในการเลือกตั้ง ล่าสุดที่ผ่านมาหลายพรรคการเมืองรวมทั้งพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็หาเสียงไว้ในเรื่องของการที่จะมาปฏิรูป
แก้รัฐธรรมนูญ
การเมืองโดยมีการยกร่างรัฐธรรมนูญให้มีสสรขึ้น
ครับ
มาเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยเป็นนโยบายเร่งด่วนซึ่งทำในปีแรกด้วยเพราะฉะนั้นก็เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญที่อยู่ในวาระ3 ปัจจุบันนี้ก็คือแก้มาตรา
ครับ ครับใช่ครับ
291 เพื่อให้มีสสรมาร่างทั้งฉบับนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอันนี้แหละประชาชนให้การยอมรับมาตั้งแต่ผ่านกระบวนการเลือกตั้งผ่านกระบวนการในการรับหลักการในวาระที่1วาระที่2ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาให้ความเห็นชอบ
ครับ ครับ
แต่เมื่อมีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญถึงเรื่องของความชอบในเรื่องการแก้ไขว่าเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยหรือไม่
ครับ
ศาลนั้นก็กรุณาที่ว่า ไม่ได้ล้มล้างไม่มีพฤติกรรมใดที่เป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญเดินหน้าได้
ครับ
นะฮะแต่ก็มี คำวินิจฉัยลักษณะคำแนะนำที่เราพูดถึงว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญปี
คำแนะนำ ครับ
50 เนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญซึ่งผ่านกระบวนการโดยความเห็นชอบประชาชนคือประชามติมา
ใช่ครับ
ก็สมควรที่กลับไปถามประชาชนเสียก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นพรรคร่วมรัฐบาล ก็จึงได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา 11 คน 11 ท่าน คุณจอมคงจำได้ผมก็เป็นเลขาคณะนั้นอยู่มีอาจารย์ท่านดร.โภคินเป็นประธาน
ครับ ครับ ใช่ครับ
คณะทำงาน 11 ท่านก็ไปพิจารณาถึงแง่มุมที่คุณจอมถามเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไร
ครับ
ทั้งหมดก็ได้ข้อความได้เนื้อความสรุปได้ว่าการเดินหน้าวาระ3เนี่ยเดินหน้าได้มีความ
ข้อสรุป อืม
ชอบธรรมทางกฎหมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเพื่อลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรง
อืม ครับ
แล้วก็ฟังเสียงจะมีบางส่วนที่ยังไม่เห็นด้วย คณะรัฐมนตรีพร้อมกับพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นสอดคล้องกันว่าควรจะเดินหน้าทำประชามติ
ประชามติไปครับ
ก่อนที่จะมีการ
ครับ ลงมติวาระ 3ครับแต่อย่างไรก็ตามพอมีประเด็นนี้ออกมาเนี่ยดูน้ำหนักของรัฐบาลจะมีการทำประชามติแต่ว่าในเสียงของสมาชิกในพรรคเพื่อไทยเองกลับมีความเห็นแตกต่างกันแบบนี้เนี่ยจะต้องเอามาพิจารณาอย่างไรโดยเฉพาะข้อเสนอของทางท่านรองนายกเฉลิมนะครับที่บอกว่าควรจะแก้เป็นรายมาตราซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่หลายหลายมาตราทีเดียวอันนั้นเนี่ยจะนำมาสู่การพิจารณาอย่างไรฮะ
ลงมติในวาระที่ 3นะครับ ครับ กระบวนการผมเรียนอย่างนี้นะครับในส่วนของคณะทำงาน5ท่านจากครม.วันนี้เราจะพิจารณาขั้นตอนในเรื่องของการทำประชามติและในเรื่องของการทำประชาเสวนาซึ่งมีแนวทางเดิมไว้ก่อนแล้ว
ครับ ครับครับ
จะดูว่าทั้งสองแนวทางนั้นจะเลือกแนวทางใดหรือว่าทั้งสองแนวทางจะทำได้หรือไม่แล้วก็ดูในเรื่องของขั้นตอนการทำประชามติสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็เตรียมขั้นตอน
ครับ นั่นหมายถึงว่ารัฐบาลเดินหน้าทำประชามติจึงต้องมีคณะทำงานชุดนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะที่ท่าน
เพื่อที่จะให้เกิดความรอบคอบก่อนที่จะเสนอกลับไปคณะรัฐมนตรีให้
ครับ อ๋อ
พิจารณาชี้ขาดว่าการเดินหน้าประชามติเนี่ยเดินหน้าได้มากน้อยแค่ไหนแล้วจะเมื่อไหร่นะครับแต่เมื่อมาพิจารณาในส่วนของพรรคก็มีความเห็นว่าควรที่จะพิจารณาแนวทางอื่นอีกก็คือแนวทางรายมาตราแล้วก็แนวทางที่จะเดินหน้าโหวตลงมติในวาระที่3 เลย
ครับ อ๋อ ครับ ในวาระ 3 เลย
เมื่อวานก็มีการพูดคุยกันในที่ประชุมพรรค
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายก็อย่างที่คุณจอมสรุปไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าทั้ง3แนวทางนั้นก็ให้ผู้ที่มีความเห็นด้วยแต่ละแนวทางนะครับไปพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบแล้วก็เสนอมาเป็นลักษณะของ
ครับ
ที่จะเป็นกลุ่ม3กลุ่มเนี่ยแล้วไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในการสัมมนาพรรค
ครับ ครับ
ในวันที่6และที่7ซึ่งในวันนั้น
มกราคม ครับ
อาจจะได้ข้อสรุปเหลือแนวทางเดียวหรืออาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปก็ตามคณะทำงานก็จะรับเรื่องนี้กลับไปพิจารณาต่อ
ครับแต่คณะทำงานที่ตั้งขึ้นมาที่ครม.ตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาการทำประชามติ
ถูกต้องครับ
ก็แสดงว่าได้ฟันธงไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องทำประชามติแล้วไอ้มาตรการอื่นรายมาตราลงมติในวาระ3ล่ะจะเข้ามาสู่การพิจารณาของคณะทำงานเพื่อทำประชามติได้อย่างไร
ก็จะเข้ามาเมื่อเราพิจารณาในเรื่องการทำประชามติไปครบกระบวนการก่อนว่ามีความพร้อมมีความสมบูรณ์
ครับ
ไม่มีปัญหาตรงไหนติดขัดแล้วก็ทุกคนยอมรับ
แต่ถ้าเกิดติดขัดก็ต้องมาดูมาตรการอื่นทางอื่น
นะครับ ก็อาจจะกลับมาดูว่าแนวทางอื่นเนี่ยเป็นแนวทางที่จะดำเนินการได้หรือไม่อย่างไร
ครับ
นะครับแต่วันนี้
ครับ
อยากจะให้แยกกันก่อนเพราะว่าคณะทำงานเนี่ยได้รับมอบหมายมาในเรื่องการพิจารณาในเรื่องการทำประชามติ
ครับ
นะครับ
ก็ต้องว่าไปในส่วนของประชามติว่าจะมีปัญหาอะไรข้อกฎหมายทำได้หรือไม่ได้อย่างไรทีนี้นี่ก็คือว่า
ถูกต้องครับ ครับ
สมมุตินะฮะว่าทำประชามติเดินหน้าทำประชามติแล้วสุดท้ายอาจจะไม่ผ่านพอไม่ผ่านเกิดขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลรู้สึกท่าทีของรัฐบาลก็จะบอกว่าถ้าไม่ผ่านก็อาจจะแก้รายมาตราก็ได้แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือว่ามันจะทำได้อย่างไรในเมื่อ เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญเพราะงั้นรัฐบาลก็แตะต้องรัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า ประชามติออกมาแล้วว่าไม่ผ่านสมมุตินะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องแก้มาตรารายมาตราก็ทำไม่ได้แล้วสิฮะขาดความชอบธรรมในการแก้รายมาตรา
อ๋อครับ คง จริงๆแล้วการแก้รายมาตราเนี่ยนะครับมีความ จะเรียกว่า สามารถที่จะทำได้เลยทันทีเพราะว่า ศาลท่านก็บอกว่าแก้รายมาตราก็ทำได้อยู่แล้วแล้วก็ การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเนี่ย ก็สามารถทำได้โดยรัฐธรรมนูญปัจจุบันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น คำถามถ้าหากที่คุณจอมบอกว่าไปถามแล้วเนี่ย
ครับ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านมันไม่ใช่หมายความว่าคำถามปัจจุบันเนี่ยเราตัดสินแล้วว่าจะถามในคำถามใดไม่คงไม่ได้ถามว่าควรจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะว่าทุกวันนี้เสียงก็ไม่มีใครค้านว่าไม่ให้แก้
อ๋อ ครับ
แต่มีเสียงซึ่งฟังแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้าจะแก้ให้แก้รายมาตราเสียงอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอยากให้ยกร่างใหม่
ครับ
นะครับเสียงที่บอกว่าไม่เห็นด้วยเลยไม่แก้เนี่ย ผมว่าน้อยมากไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากบอกว่าจะแก้ไม่ได้เลยอีกแหละผมคิดว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นครับ
อืมอืม อืม ครับก็คือว่า อยู่ที่คำถามในการทำประชามติซึ่งคงจะไม่ถามว่าจะแก้หรือไม่แก้ใช่ไหมแต่ว่าเนื่อมาอยู่ในวาระ3แล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับคงไม่เป็นอย่างนั้นแน่ ครับ
จะเอายังไงต่อประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าการทำประชามติเป็นการขอคำปรึกษาหรือหาข้อยุติครับ
ตรงนี้ก็เป็นประเด็นครับเพราะว่าการที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้และมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติเนี่ยนะครับ
ครับ
มีการขอความเห็น หรือการทำประชามติประชาชนเนี่ยสองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือเรื่องของการได้มาซึ่งข้อยุติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ
กลับ แนวทางที่สองก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลต้องการจะดำเนินการทำอย่างใดอย่างหนึ่งจะไปขอความเห็นหรือปรึกษา
ครับ
เรื่องนี้ก็มีคนพูดกันว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นการไปปรึกษาเนี่ยก็จะเป็นประเด็นปัญหาว่า
ใช่
มันจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่จะให้ประชาชนตัดสินให้เป็นข้อยุติ
อืม
นะครับและปัญหาก็คือว่าระหว่างข้อยุติกับการปรึกษาเนี่ย เกณฑ์ในการนับจำนวนเสียงต่างกัน
ใช่ครับ
เกณฑ์ในการนับจำนวนเสียงข้อยุติเนี่ยสูงกว่า
อืม
ถ้าหากว่ารัฐบาลไปเลือกแนวทางปรึกษาเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลพยายามหาทางที่จะไปลดเงื่อนไขในการที่จะให้ผ่านการทำประชามติแต่อย่างไรก็ตามนี่แหละครับที่เป็นประเด็นที่ต้องทำให้เกิดคณะทำงานขึ้นมานะครับ
ครับ อืม ต้องมีคณะทำงาน อืมครับครับทีนี้พอมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยนะฮะที่จะต้องไปศึกษาดูอะไรต่างๆรวมทั้งการที่จะดูว่ารณรงค์อย่างไรหรือทำประชามติอย่างไรในการที่จะให้มันราบรื่นได้
ครับ
ได้คิดหรือมีการตั้งประเด็นไว้หรือยังว่าถ้าจะต้องทำประชามติจริงๆคำถาม จะต้องถามออกมาประมาณไหนหรืออย่างไรซึ่งแน่นอนที่ท่านบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าจะแก้หรือไม่แก้นั้นคงไม่ต้องถามแล้ว
ผมคิดว่าความเห็นส่วนตัวเนี่ย
ครับ
คงไม่ถามอย่างนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้มีการแก้อยู
และอยู่ในวาระ 3 แล้ว
่ในวาระ 3 นะครับแล้วก็การแก้รายมาตราก็ไม่ค่อยมีเสียงคัดค้านว่าไม่ให้แก้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคงจะไม่เป็นคำถามว่าแก้หรือไม่แก้นะครับผมคิดว่าอันนี้ต้องขออนุญาตว่าความเห็นส่วนตัวเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเนื่องจากเราต้อง
ครับทีนี้ อืม ครับ เป็นความเห็นส่วนตัวครับ ฮะ
แก้ไขปัญหาที่มันขัดข้องหรือว่าติดขัดอะไรอยู่ปัญหาปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของความเห็นที่ เกิดขึ้นในสภา
ครับ
แล้วก็มีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีผู้ที่เห็นว่าไม่ควรแก้รัฐธรรมนูญแบบทั้งฉบับยกร่างโดยมีสสรเพราะฉะนั้นคำถามก็คงจะอยู่ในกรอบนี้แหละครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นการแก้ทั้งฉบับได้หรือไม่
อืม ครับ อืม
นะครับโดยมีสสรขึ้นมาแต่นี้ผมต้องเคารพว่าคณะทำงานเนี่ยได้มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยไปพิจารณา
ครับ ไปศึกษาเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้ก็มีคำถามเยอะนะครับที่หลายๆฝ่ายเสนอมานะครับแต่ว่าผมว่าคำถามอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเป็นคำถามที่มีความชัดเจนเนื่องจากกฎหมายกำหนดไว้
อืม ครับ อืม ครับ
ว่าจะต้องทำให้เกิดความชัดเจนกับผู้ที่จะไปออกเสียงประชามติ
ครับ
และมีการกำหนดไว้ในกฎหมายว่า การกำหนดคำถามเนี่ยนะครับจะต้องมีการนำเสนอข้อมูลเผยแพร่ข้อมูลอย่างเพียงพอให้กับผู้ที่จะไปออกเสียงประชามติ
ครับ
พูดง่ายคือต้องอธิบายกันนะครับกฎหมายกำหนดไว้เลยว่า 90 วันเนี่ยต้องมีการอธิบายเผยแพร่ข้อมูลมีการบังคับว่า
ครับ
หน่วยงานของรัฐที่จัดทำประชามติจะต้องส่งเอกสารข้อมูลเนี่ยไปให้เจ้าบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น นี่ก็คือหนึ่งกระบวนการที่เราคิดว่าต้องพิจารณาให้เกิดความพร้อมเสียก่อนก่อนที่จะประกาศ
ครับ ครับ
ถ้าหากคณะรัฐมนตรีรีบเร่งในการประกาศวันนี้เนี่ยนะครับจะถูกล็อกด้วยข้อกฎหมายเวลาว่าจะต้องทำภายใน120วันหลังจากประกาศเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปดำเนินการประกาศ
เวลา ใช่ฮะ
จะเดินหน้าหรือไม่เดินหน้า
ครับ
ก็จึงเป็นที่มาของการตั้งคณะทำงาน
ครับแต่ทีนี้พอเดินหน้าเรื่องทำประชามติซึ่งทางคณะทำงานก็ได้มอบหมายกระทรวงมหาดไทยทำภารกิจที่กระทรวงมหาดไทยจะต้องเตรียมความพร้อมหรือทำเนี่ยนะฮะ มีสักกี่ภารกิจครับ
จะเป็นขั้นตอนที่ผมคิดว่าเจ้าภาพก็คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ครับ
ต้องดำเนินการตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าโดยการออกเสียงประชามติก็คือ1ก็คือต้องกำหนดชื่อเรื่องนะครับที่จะทำการประชามติ2ก็คือจะต้อง เผยแพร่ข้อมูลให้ข้อมูลอย่างเพียงพอแล้วก็นำไป
ทั้งข้อดีข้อเสียด้วยถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ข้อดีข้อเสียครับคงจะเป็นในเรื่องของการอธิบายว่าเหตุของการที่จะต้องถามเนี่ยด้วยเหตุอะไรการที่จะบอกข้อดีข้อเสียเนี่ยแสดงว่าเป็นการชี้นำทางใดทางหนึ่งกฎหมายไม่อนุญาตให้ทำกฎหมายให้
อ๋อ
ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมี2ส่วน
ครับ
นะครับก็คือหน่วยงานของรัฐกระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้เผยแพร่ ความจำเป็นในการทำประชามติ
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อมูลหัวข้อที่จะอธิบาย ส่วนที่2ที่แกไปเกี่ยวข้องคือผู้จัดการออกเสียงประชามติ
ครับ
ก็คือกกต.ซึ่งเคยจัดการเลือกตั้ง กกต.ก็จะดำเนินการในเรื่องของการที่จะกำหนดวันเลือกตั้งกำหนดวิธีการไปออกเสียงประชามติ
ยกเสียงประชามติครับ
นะครับทั้งสองส่วนก็จะแยกกันแต่ก็จะให้โอกาสของคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแสดงออกอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานของรัฐจะไม่มีการไปรณรงค์ชี้นำ
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะให้ออกเสียงไปทางใดรณรงค์ให้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงได้
ครับ
แต่พรรคการเมืองสามารถที่จะไปรณรงค์ในส่วนของพรรคการเมืองเป็นกิจกรรมทางการเมือง
อ๋อ
ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ก็เป็นเรื่องของพรรคไป
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับ กฎหมายกำหนดนะครับว่าการรณรงค์นั้นจะต้องไม่เป็นการหลอกลวงจะไม่ต้องเป็นการไปใส่ร้ายหรือเป็นการสัญญาว่าจะให้หรือให้ในประโยชน์ทรัพย์สินที่ตีเป็น
ครับ ใช่ครับ
มูลค่าได้
ครับ
นะครับก็มีกฎหมายควบคุมเหมือนการเลือกตั้ง
ครับ ครับแต่ว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็คือฝ่ายการเมืองเป็น รัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ทำให้สังคมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ เราจะบอกว่าเป็นกลางหรือว่าไม่ชี้นำได้อย่างไรในเมื่อคุมโดยฝ่ายการเมืองอันนี้
ก็เหมือนตอนช่วงเรามีรัฐบาลรักษาการนะครับ
ครับ
รัฐบาลรักษาการเวลาไปหาเสียงเลือกตั้ง ก็ลักษณะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในฐานะบทบาทหนึ่งเป็นรัฐมนตรีแต่อีกบทบาทหนึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นไปในการพูดจาก็ต้องแยกกันให้ชัดเจนว่าไม่สามารถที่จะไปพูดจาสนับสนุนให้ออกเสียงไปในทิศทางที่ตนเองต้องการในขณะปฏิบัติหน้าที่แต่เมื่อไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถไปรณรงค์ให้ออกเสียงเห็นตามตนได้เหมือนกับตอนหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ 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 ครับ
ที่มี นายกรัฐมนตรีรักษาการอยู่
ครับ
ก็ไปหาเสียงได้ครับ
ครับ ได้มอบหมายนโยบายกับกระทรวงมหาดไทยอย่างไรว่าการจะไปศึกษาเรื่องของการทำประชาเสวนาหรือการออกเสียงประชามติเนี่ยนะครับรณรงค์อย่างไรถึงจะไม่เป็นการไปชี้นำอันนี้ได้มีการ มอบเป็นนโยบายหรือเป็นกรอบในการศึกษาไหมครับ
ในคณะทำงานได้พูดถึงหลักการกฎหมายแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยนะครับคงจะต้อง
ครับ
รอการพิจารณาที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้ไปดำเนินการ
ครับ
ไปคงจะมีการตั้งคณะทำงานคณะกรรมการอะไรของกระทรวงเขาพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับกระทรวงมหาดไทยเองก็มีความคุ้นเคยกับการเลือกตั้งมาก่อนที่จะมีกกต.เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม ครับ
ข้อมูลทางกฎหมายหรือบทบัญญัติที่บังคับไว้ทางกฎหมายเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็คงจะมีความพร้อม
อืมครับอย่างทางฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยนะครับในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลพูดให้ชัดๆเคลียร์ไปเลยว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยตกลงเป็นการช่วยเหลือคุณทักษิณ และประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากการแก้รัฐธรรมนูญ จะอธิบายอย่างชัดเจนเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่ามีการพูดกันมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้มาตรา309เนี่ยครับที่ประชาธิปัตย์พูดย้ำตลอดว่า เพื่อไทยเองก็พยายามที่จะ ทำมาตรานี้แก้เรื่องนี้เพื่อจะลบล้างความผิดของคุณทักษิณ
ครับ
ครับ
คงต้องบอกว่าคำถามนี้ใช้เวลาอธิบายนิดนึงนะครับแต่ผมพยายามจะสรุปให้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าที่มาความจำเป็นในการแก้รัฐธรรมนูญก็คือว่าที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่าไม่ใช่มาจาก
ครับ ฮะ อืม
พื้นฐานที่พี่น้องประชาชนในระบอบประชาธิปไตยคือความชอบธรรมที่มาของรัฐธรรมนูญอันนั้นเป็นปัญหาประการที่1 ปัญหาประการที่2คือรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาข้อขัดแย้งในหลายๆเรื่องที่ไม่เป็นประชาธิปไตยคงจะไม่สามารถหยิบยกได้ทุกมาตราแต่ผมเชื่อมั่นว่าเราได้พูดกันมามากนะครับว่ามีหลายมาตราควรจะแก้ไข
ครับ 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 ครับ
นะครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่จะต้องมีการเสนอแล้วก็มีผู้ที่เห็นด้วยอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเผอิญว่าฝ่ายที่ต้องการแก้ไขเนี่ยนะครับต้องอธิบายเนื้อความที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ ครับ อืม
ยากสักนิดหนึ่ง
ครับ
ในขณะที่ฝ่ายที่ไม่ต้องการให้แก้ไขเนี่ยหยิบยกประเด็นเล็กๆขึ้นมา
ครับครับ
ประเด็น 309ก็ดีประเด็นอดีตท่านนายกทักษิณก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อให้ผู้ที่สนับสนุนหรือเห็นด้วยเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยสำหรับในเรื่องของมาตรา309มาตรา309นั้นเนี่ยประชาชนอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เนื่องจากว่าเวลาเราพูดกันเวลาน้อยจำกัดการไปเปิดเวทีเนี่ยนะผมคิดว่า
อืม ครับ
จะ
ต้องอธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจน
ทำให้เกิดความชัดเจนมาตรา309เป็นการนิรโทษกรรมสำหรับผู้กระทำความ
ใช่ครับ ครับ แต่คดีของคุณทักษิณเนี่ยศาลตัดสินไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกระบวนการของศาลไปครับ
ผิดต่อรัฐธรรมนูญ ถูกต้องครับ จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับท่านอดีตนายกทักษิณ
คดี
แล้วผมเรียนนะครับว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยครับไม่สามารถที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อไปช่วยหรือว่าไปดำเนินการสนับสนุนหรือว่าไป
ครับ
พูดไว้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ครับ
หรือว่ากลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งรัฐธรรมนูญต้องเป็นกฎหมาย
อืม
ซึ่งใช้กับคนทั้งประเทศนะครับ
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับคุณจอมอะไรที่คิดว่าจะไม่ดี ที่ประชาชนไม่ยอมรับเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะมันมีมาตรกา
อืม อืม
รที่ผมได้พูดอยากจะบอกก็คือว่า
ครับ
เราจะมีสสรขึ้นมาสสรก็จะไปยกร่าง
ครับ
ก่อนยกร่างสสรต้องฟังความคิดเห็นของประชาชน
ครับ
ถ้าไม่ใช่เรื่องประชาชนยอมรับสสรคงไม่กลับมาเขียน
ครับ
แล้วสุดท้ายถ้าหากสสรยังเขียนอีกนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญที่แก้ไขอยู่ปัจจุบันเนี่ยสสรต้องกลับไปให้ประชาชนประชามติให้ความเห็นชอบประชาชนผมคิดว่าก็คงไม่ให้ความเห็นชอบถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามที่ประชาชนต้องการ
อีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับก็มีหลายขั้นตอนที่ทำให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นที่พอใจมีหลายความเห็นมากครับเห็นที่ส่งเข้ามานะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าดูจาก
ครับ ครับ
ปึ้งนี้ก็คืออยากให้ลงประชามติก่อนนะฮะก็มากหน่อยแต่ส่วนแก้เป็นรายมาตราก็น้อยหน่อยนะฮะ
อ๋อครับผม ครับ
ส่วนเรื่องของการที่จะบอกว่าไม่เห็นควรในการทำประชามตินี่ก็มีอยู่ส่วนด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็มีความเห็นหลากหลายในแง่ของประชาชนนะครับก็คงจะฝากให้ท่านไปดูนะว่าเสียงจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับขอบพระคุณครับก็คล้ายๆกันฮะตอนนี้ก็เหลือ3แนวทางนี่แหละครับ
ครับแต่ดูเหมือนว่าในเรื่องของการทำประชามติกับเรื่องของการไม่ให้มีการทำประชามติเนี่ยดูจะดูครึ่งๆกันอยู่นะฮะแต่ว่าแก้เป็นรายมาตราอันนี้รู้สึกว่าจะน้อยหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้น
ครับ ครับ จะน้อย คือเรื่องการทำประชามติเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีความชัดเจนถึงเรื่องคำถามและแนวทางที่ชัดเจนแล้วเนี่ยผมคิดว่า คนจะให้การยอมรับเรื่องประชามติมากขึ้นทำไมผมพูดอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นมาตรการหรือแนวทางที่คิดว่าสามารถอธิบายได้ว่า
ครับ
กลับไปหาประชาชนผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์และเสียงให้เขาได้แสดงออก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มันสามารถที่จะมีข้อยุติได้นั่นก็คือว่าชี้วัดกันด้วยคะแนนเสียง
ครับ แต่ท่านนะแต่ว่าพอรัฐบาลรณรงค์เรื่องของการให้ประชาชนไปออกเสียงเนี่ยกลุ่มค้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ออกมารณรงค์เหมือนกันทีนี้เนี่ยมันจะเกิดการหักล้างกันแล้วสุดท้ายเนี่ย คนที่จะไปลงก็อาจจะมีความเบื่อหน่ายไม่ไปก็ได้อันนี้ก็ต้องประเมินเหมือนกันเพราะว่ากลุ่มที่คัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องออกมารณรงค์กันเหมือนกันแล้วก็มีหลายกลุ่มด้วยนะอันนี้จะ
ครับผมคิดว่ารณรงค์ได้แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของกรอบของกฎหมาย
ครับ
แล้วก็ ไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวในเรื่องของความชอบไม่ชอบ
ครับ
มาแสดงออกและผมเชื่อมั่นว่าครั้งนี้นะครับในความรู้สึกผมเองนะครับว่ามันจะเป็นการพิสูจน์ว่าการทำการเมืองในลักษณะที่พี่น้องประชาชนเขามองออกว่าเพื่อประโยชน์หรือว่าเพื่อ
ของใครกันแน่
ของประชาชนหรือไม่หรือว่าการทำการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยจะไม่ได้รับการยอมรับนะครับ
ครับครับ
ก็คงต้องรอดูการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
ต้องรอดู ใช่ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านวราเทพรัตนากรนะครับผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ